ชื่อดังบ่
สวัสดีครับผม ผมนะครับ ช่อง Payhowogigi วันนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับผม
เป้ ใบนี้ส่งไหนเป้
ใบนี้ส่งสงขลานะครับผม สายใต้นะครับ
โอ้โห มาไกลเลย ตาย
มาไกลมากนะครับ ใบนี้เป็นท่อเทน่านะครับผม
เมาแล้ว
แต่ใช้โนวารองนะครับผม เอาเฮียฟังเสียงหน่อยครับ
ฟังไหมล่ะมึง
เป๊กอีกแล้ว เป๊กอีกแล้ว
เป๊กก่อน เฮียเป๊กก่อน
เป๊กอีกแล้ว
วันนี้เฮียสภาพดูไม่ได้เลย แม่งอยู่กับท่อเลย
ถึงตัวร้ายมา
เละตุ้มเป๊ะเลย
ทำมากๆ ตายนะท่อนี่ไม่ได้
อ๋อ ถึงตัวร้ายวันไหน
ตัว 50 บาท
โอเคนะครับ ฟังเสียงกันนะครับ
แต่มันเป็น
ส่งสงขลานะครับ โอ้โห
โอ้ พอจะ
ใสมากครับ นี่นะครับผม ท่อเก่าๆ นะครับผม เอาฟังเสียงหนะครับ สูตรที่เด็ดกันนะครับ
พวกนี้เนี่ยโยนเข้าป่าไปก่อนเลย
พวกนี้รอก่อนนะครับ พวกนี้รอก่อนนะครับ
พวกนี้รอไปก่อนนะครับ
ฟังเสียงนะครับ ดังเพราะมากนะครับ ใบนี้สงขลานะครับผม
ครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นคาบูเดิม ลูกเดิม ติดกองด้วย
รถลูกเดิม คาบูเดิม ติดกองนะครับ ใส่กองนะครับ
ติดกองด้วยนะ ไม่ได้ไล่เปลือย
เดินเบานุ่มๆ นะครับผม
เข้าไล่เปลือย
อ้าว
แค่นี้มันวิ่งเต็มไมล์แล้วนะ
โอเคครับผม นี่นะครับ ใบนี้ส่งท่อบีดนะครับ ส่งกรุงเทพนะครับ ใบนี้ท่อโนวานะครับ ส่งกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับ รอส่งนะครับ รอส่งนะครับ ส่งพรุ่งนี้นะครับ ผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม อ้าวโอเคนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube Channel Payhowogigi ใครอยากได้สนใจใครสนใจท่อผ่าเสียงหวานๆ
มากินก๋วยเตี๋ยวก็ลงมานะ
สามารถโทรติดต่อได้ครับเบอร์ 0831271625 หรือทักมาแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับผม เฮียแกจัดให้ทุกแผลนะครับ
เละหมดเลย
โอเคนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม
เป้